ณป่าแห่งหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ณเซิร์ฟแห่งหนึ่ง <laughs> ยังมีคุณก๊อฟอาศัยเหลืออยู่ เดินไปดิเดินไปเดินไป เดิน ไปไหนก็ได้ ไปไปไป ตอนนี้เขากำลังเดินวนรอบอย่างสนุกสนานเฮฮา และเขาก็จะตุยตูด <laughs> โรคตุยตูดระบาดโรคหื่น ตอนนี้เขากำลังวิ่งวนรอบๆ เพื่อหาอะไรบางอย่าง และแล้วเขาก็เจอ อะไร เขามานั่งแฟบอยู่ทุ่มไม้ <laughs> มานั่งแฟบอยู่ตรงพุ่มไม้ ทำไมวันนี้มันรู้สึกดีจังเลย และ เขาก็ วิ่งไป วิ่งไปวิ่งไป <laughs> แล้วกูก็วิ่งตาม และเขาก็ย่อตูดไปย่อตูดมา และเขาก็สอยตูด <laughs> เออ เออเออเออ เออแล้วเขาก็ล็อกมากหมุนหัวไปหมุนหัวมา เวียนหัวมาแล้วหยุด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  กูรำคาญ ทำอะไรทำอะไร เขาก็นั่งย่อตูดแล้วก็หันมาทางนี้ แล้วเขาก็ทำอะไรบางอย่าง หันหัวไปหันหัวมา เขาหาอะไรอยู่ ขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าก๊อปจรจัด
ตุยไม่ตุยไม่
เดี๋ยวกูไปลงยูทูบ เขาก็ตีผมใหญ่นะครับ
พอพอพอ
เครียดแค้นอะไรมากหรือเปล่าเครียดแค้นอะไรหรือเปล่า
พอพอ
นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เลยมาหลบอยู่หลังพุ่มไม้นะครับ ซึ่งตรวจดูชีวิตประจำวันของเขานะว่าเขาทำอะไรนะครับ ตอนนี้ครับเขาก็กำลังทำอะไรบางอย่างนะครับ เขากำลังวิ่งไปนะครับ เขาก็ล็อก หมุนหัวไปทั่วนะครับตอนนี้นะ แล้วเขาก็กระโดดตุยตูดนะครับ กูโคตรฮาเลย เขาก็เดินไปรอบๆนะครับแล้วก็ตุยตูดอีกครั้งนะครับ แล้วก็เดินมารอบๆอีก ไปไหนครับไปไหน ไปไหน อย่างนี้ดิอย่างนี้กล้องดิ
ตุยหยุดดิกูตุยหยุด หยุด หยุดที่กูมัน ตุย ตุย โดดโดดตุย ดาวอากาศเนี่ยดาวอากาศ
มายืนหน้ากล้องยืนหน้ากล้อง ยืน นะครับใครชอบกดไลค์ชอบมากกด Subscribe นะครับอย่าลืมที่ติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับ อย่าอะไรก็ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย